คุณรู้หรือไม่ว่าเบื้องหลังความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่เราเห็นทุกวันนี้มีนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มากมายที่ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อการค้นคว้าเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่เราจะได้รำลึกถึงบุคคลสำคัญเหล่านี้และผลงานของพวกเขาที่เปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาลมาดูกันว่ามีใครบ้าง ปฏิทินวันสำคัญทางวิทยาศาสตร์เดือนพฤศจิกายน เผยแพร่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรับปรุง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้จัดการออนไลน์ เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยวันสำคัญทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้หวนรำลึกถึงนักวิทยาศาสตร์ผู้ทรงอิทธิพลผู้ที่สร้างผลงานการค้นคว้าที่น่าจดจำและเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้นอกจากนี้ยังมีวันสำคัญสากลต่างๆที่เป็นเครื่องเตือนใจถึงปณิธานและความปรารถนาที่อยู่เบื้องหลังการกำหนดวันสำคัญเหล่านั้น สอง พฤศจิกายนวันคล้ายวันเกิดของ Bengt Edlén นักฟิสิกส์และนักดาราศาสตร์ชาวสวีเดนผู้ไขปริศนาโคโรนาบนดวงอาทิตย์คุณอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับโคโรนาของดวงอาทิตย์แต่รู้หรือไม่ว่าเอเลนเป็นผู้ที่ระบุเส้นสเปกตรัมที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนในบริเวณนั้นเขาได้เข้าร่วมในการแก้ปริศนาที่เรียกว่าปริศนาโครนาซึ่งเป็นเส้นเปล่งแสง emission line ที่ไม่สามารถระบุได้ในสเปกตรัมของดวงอาทิตย์มานานหลายปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเส้นเหล่านั้นบางส่วนเกิดจากการแตกตัวของเหล็กที่แตกตัวเป็นไอออนเฟ สิบสาม หรือเฟ สิบสี่ การค้นพบนี้ทำให้เขาได้รับเหรียญทองจากสมาคมดาราศาสตร์หลวงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สำหรับการแก้ปริศนาโคโรนาอันน่าทึ่งนี้ สาม พฤศจิกายน วันคล้ายวันเกิดของ Eugenius warming นักพฤกษศาสตร์ชาวเดนมาร์กผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งวิชานิเวศวิทยา เขาเป็นผู้ก่อตั้งสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ด้านนิเวศวิทยาและยังเป็นผู้เขียนตำราเรียนเล่มแรกเกี่ยวกับนิเวศวิทยาของพืชซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญของการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน ถ้าไม่มีวอร์มิงการศึกษาเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพและการอนุรักษ์อาจจะไม่ก้าวหน้ามาถึงจุดนี้ก็ได้ ห้า พฤศจิกายน วันคล้ายวันเกิดของ leon teisserenc de bort ผู้ค้นพบชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ การค้นพบนี้นำไปสู่การศึกษาชั้นบรรยากาศอื่นๆของโลกอย่างละเอียดมากขึ้น teisserenc de bort เป็นนักอุตุนิยมวิทยาชาวฝรั่งเศสผู้บุกเบิกในสาขาของอากาศวิทยาเขาได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ร่วมค้นพบชั้นสตราโตสเฟียร์ร่วมกับริชาร์ด เอสแมนและเป็นคนแรกที่ระบุภูมิภาคในชั้นบรรยากาศที่ระดับความสูงประมาณ แปดถึงสิบเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งก็คือชั้นโทรโปส โทรโพพอส ซึ่งเป็นเขตแดนแบ่งระหว่างชั้นโทรโปสเฟียร์และสตราโตสเฟียร์ แล้วสตราโตสเฟียร์คืออะไร สตราโตสเฟียร์เป็นหนึ่งในชั้นบรรยากาศของโลก เป็นชั้นบรรยากาศของโลกชั้นที่สองอยู่ระหว่างชั้นโทรโปสเฟียร์และมีโซสเฟียร์มีระยะตั้งแต่ความสูง สิบ กิโลเมตร จนถึง ห้าสิบ กิโลเมตร สิ่งที่สำคัญที่สุดของชั้นนี้คือเป็นชั้นที่มีแก๊สโอโซนที่ช่วยดูดกลืนรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ป้องกันรังสีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกลองจินตนาการดูว่าถ้าไม่มีชั้นสตราโตสเฟียร์ชีวิตบนโลกจะเป็นอย่างไร สิบห้า พฤศจิกายน วันคล้ายวันเกิดของผู้ก่อตั้งดาราศาสตร์ ดาวฤกษ์ William Herschel นักดาราศาสตร์ ชาวเยอรมันอังกฤษ เขาเป็นที่รู้จักกันดีจากผลงานการค้นพบดาวยูเรนัส และดวงจันทร์บริวาร ไทเทเนียแอนด์โอเบรอน ถือเป็นหนึ่งในนักดาราศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลเขาได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นผู้ก่อตั้งศาสตร์ด้านเวลาดาราคติ Sidereal Astronomy และยังเป็นผู้กำหนดทฤษฎีวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ Theory of Stellar Evolution สำหรับการสังเกตการเทหวัตถุบนท้องฟ้าผลงานของเฮอร์เชลมีมากมาย เช่นการค้นพบรังสีอินฟราเรดการสำรวจระบบดาวคู่ Binary Star การตีพิมพ์แคตตาล็อกของดาว และเนบิวลานอกจากนี้เขายังเป็นผู้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์จำนวนมากรวมถึงได้สร้างกล้องโทรทัศน์ที่ใหญ่ที่สุดในยุคนั้นอีกด้วยลองนึกภาพว่าในยุคนั้นเทคโนโลยีไม่ได้ก้าวหน้าเหมือนปัจจุบันแต่เฮอร์เชลกลับสามารถสร้างกล้องโทรทัศน์ที่ใหญ่ที่สุดได้ น่าทึ่งมาก อ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับ William Herschel ได้ที่ William Herschel นักดนตรีผู้พบ ดาวยูเรนัส และรังสีอินฟราเรด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กรแลน ดอท คอม สแลช ไซส์ สแลช ดีเทล สแลช เก้า หก ห้า ศูนย์ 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 สาม หก ศูนย์ สี่ เก้า ยี่สิบสอง พฤศจิกายน วันคล้ายวันเกิดของ Guion Stewart Bluford Junior อดีตนักบินอวกาศของนาซาที่สำคัญที่สุดคือในฐานะนักบินอวกาศเขาได้กลายเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันคนแรกที่ได้ร่วมเดินทางขึ้นสู่อวกาศ เขาเข้าร่วมเที่ยวบินกระสวยอวกาศสี่ครั้งระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ในฐานะสมาชิกลูกเรือของยานออร์บิเตอร์เชลเลนเจอร์ในภารกิจ เอส ที เอส แปด เขากลายเป็นคนอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันคนแรกที่ไปอวกาศนี่เป็นก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์ การสำรวจอวกาศและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังมากมาย ข้อมูลอ้างอิง สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท แล้วคุณล่ะ คุณรู้จักนักวิทยาศาสตร์คนไหนอีกบ้างที่เกิดในเดือนพฤศจิกายน หรือคุณมีเรื่องราวอะไรที่อยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย และที่สำคัญที่สุดคุณคิดว่าการรำลึกถึงนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้มีความสำคัญอย่างไรในโลกปัจจุบัน บอกเราในคอมเมนต์ได้เลย